วันอาทิตย์มันมีคนฟังหลาย การฟังธรรม บ่แม่นว่าเฮาสิจำเอาไปเบิดทุกอย่าง แล้วก็บ่แม่นว่าเฮาสิรู้เบิดทุกอย่าง สำหรับผู้ฟังเด้ <coughs> แล้วก็สิคอยจดจำเอาคำนั้นคำนี้ไปยืนยันตัดสินผู้อื่นว่าอันนี้ผิด อันนี้ถูก แบบนั้นแบบนี้ บ่ได้เข้าใจได้ว่าเจ้าของกำลังยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของเจ้าของเป็นใหญ่ ฉะนั้นการฟังธรรมอันใดที่เข้าใจ ก็ทำความเข้าใจให้มันเข้าใจจริง รู้แจ้งเข้าถึงตัวเอง อันใดที่บ่ทันได้เข้าใจ บ่ทันได้รู้แจ้ง ก็ปล่อยผ่านไปก่อน อย่าไปจับเอาทุกถ้อยคำเด้ จับเอาทุกถ้อยคำ นำมาวิจัยวิจารณ์อยู่หั่นก็ติดอยู่หั่นล่ะ คาอยู่หั่นแหละ นี่คือการฟังธรรม ที่เห็นมาส่วนมากนั่นน่ะ มักสิไปยืนยันตัดสิน แล้วก็สร้างกรรมต่อกันโดยวาทะ การแสดงความคิดเห็นต่างๆ จั่งซี้ ถ้าอันใดเจ้าของบ่ทันได้ถึง เฮ็ดบ่ทันได้ บ่เข้าถึง ยังบ่ทันได้เข้าถึงสภาวะนั้นๆ ก็ไปบอกว่าบ่มี บ่แม่น บ่จริง บ่แม่นคำพุทธเจ้ามั่ง จั่งซี้ บ่แม่นว่าสิถือเอาไปเบิดทุกถ้อยคำเด้ <coughs> ฉะนั้นสิ่งใดที่เข้าใจ ก็คือเข้าใจ สิ่งใดที่บ่ทันได้เข้าใจก็ปล่อยผ่านไปก่อน บ่แม่นว่าสิให้มันเข้าใจได้ รู้แจ้งได้เบิดทุกอัน ทุกอัน ทุกอันขนาดนั้น ให้เบิ่งในฐานะของเจ้าของเอง บ่ถึง ถ้าผู้เพิ่นถึงขั้นบวชได้แล้ว มันพอแฮงแล้วเด้ อันคำว่าปล่อยวาง มันมีไส้ไปเกินครึ่งแล้วเด้ แต่พวกที่ว่าเขามาแย่งในแสดงการความคิดเห็น ทั้งๆ ที่ตัวเองก็นอนนำลูกนำผัวนำเมียอยู่นั่น ให้พยายาม อันใดที่บ่ทันถึง อันใดที่บ่ทันเข้าใจถ่องแท้ ให้ปล่อยผ่าน แล้วนำความรู้อันที่เจ้าของคิดว่ารู้แล้วดีแล้ว กลับไปใช้ชีวิตกับลูกกับเมียกับผัวเจ้าของให้มันอันบ่ผิดบ่พาลไผซะ มันบ่ไปผิดไปพาลไผซะดอก ที่จริงแล้วนั่น มันกลับคืนมาทำความคับแค้นหมองใจให้เจ้าของนั่นแหละ ในความพยายามอยากเอาชนะกันแค่ความคิดเห็น อยากเอาชนะความคิดเห็นเขาซื่อๆ เด้ แต่ว่าความเป็นจริงจักสิเฮ็ดได้ส่ำใด การปฏิบัติที่แท้จริง คือเขาละความคิดเห็นเจ้าของออก ละความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของเจ้าของออกเด้ บ่แม่นว่าสิเอาไปชนะผู้อื่นตลอดเด้ บ่แม่นแบบนั้น ละเบิดเลย ผิดหรือถูกก็ซ่าง บ่ให้มีเลยซะด้วยซ้ำไป บ่มีในความรู้สึกอีกแล้ว ในความถูกหรือความผิดซะด้วยซ้ำไป <coughs> ถึงขั้นนั้นแหละ ฉะนั้นบางที่นี่ก็พูดถึงว่าสภาวะธรรมในขณะปฏิบัติ แต่ละคนแต่ละคนที่เกิดขึ้น มันก็บ่คือกันละ คำว่าสภาวะคือความรู้สึกต่างๆ ที่เฮาเข้าไปรู้เข้าไปเห็น บ่ว่าสิเป็นภาพนิมิตข้างในก็ซ่าง นั่นเป็นแค่ว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นซื่อๆ การเห็นผีเห็นเปรตเห็นเทวดาอินทร์พรหม การเห็นพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ การเข้าไปรู้อิหยังต่างๆ บ่ว่าสิเป็นเรื่องอดีตหรืออนาคตของไผก็ซ่าง อันนั้นเป็นแค่สภาวะที่เขาไปรู้ไปเห็นซื่อๆ <coughs> หรือแม้กระทั่งว่าบางคนก็บ่ทันได้ผ่าน บ่ทันได้ผ่านแค่อาการปีตินี่ก็ยังมีเยอะแยะมากมาย นั่นแค่สภาวะที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกในขณะปฏิบัติซื่อๆ บ่ให้เขาไปยึดเอาถือเอาจักอย่างดอก บ่แม่นว่าผู้ใดเว้าอิหยังออกไปก็สิว่าผิดไปเบิด ถูกไปเบิด คือศัพท์เขาเว้าเรื่องผี ก็มาแย้งว่าผีบ่มี อันใดมันที่มันเข้าใจง่ายๆ นั่นน่ะ ให้ฟังแล้วก็ไปเทียบเอากับสิ่งที่เจ้าของเข้าใจติ ผีบ่มีจั่งซั้น ว่าพุทธเจ้าบ่เว้า บ่ได้เว้าศัพท์เรื่องผี ว่าเจตภูตมั่ง ว่าโอปปาติกะมั่ง ว่าเปรต ว่าอสุรกาย ว่านั่นนี่มั่ง ก็คิดเอาเองติ ถ้าในความเจ้าของเข้าใจ ก็น้อมเข้ามา มันตรงกับเจ้าของเห็นแล้วก็ให้แล้วไป บ่แม่นว่าไปสร้างเวรกรรมต่อกันด้วยวาทกรรม นั่นแหละ ที่ใดได้มันสร้างความยึดมั่นถือมั่นเข้ามาสู่เจ้าของ โดยเจ้าของก็บ่รู้โต แต่ว่าอยากยืนยันกับเขาว่า อันนี้ผิด อันนี้ถูกเด้ นั่นทิฏฐุปาทานตัวเดียวยังละบ่ได้เลย อัตตวาทุปาทานก็นำกันเข้ามานั่นแหละ ในกามุปาทาน ในสีลัพพตุปาทาน อุปาทานสี่ ภาษาของกระจอกแค่นี้มันสิเป็นหยัง สิละบ่ได้ เนี่ย เฮาเว้าว่าภาษาของกระจอกซะด้วยซ้ำไป ที่มันเกิดในหัวใจเฮา เฮารู้ทันมันแล้วนี่ ถิ่ม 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 ผู้ใดสิมาแนวใดก็ซ่าง ผู้ใดสิเว้าให้เฮาว่าผิดหรือถูก หรือด่ามาแนวใดก็ซ่างนี่ มันบ่ได้เข้ามา มันบ่เข้ามาสะเทือนในความรู้สึกเลยเด้ บ่มีความรู้สึกว่าพอใจหรือว่าบ่พอใจเลย มันมีแต่รู้ รู้ รู้ รู้ไปเรื่อยของมัน ของมัน แล้วก็ค่อยดับไป ดับไป บ่ว่าแต่ค่อยละ มันก็เกิดดับพร้อมกันซะด้วยซ้ำไป เนี่ย เขาเอาจุดนี้ และการปฏิบัติต่างๆ ที่เฮาเข้าไปรู้ไปเห็น หรือเกิดอาการปีติต่างๆ เกิดขึ้น จั่งซี้ ปีติมันก็มีหลายอย่างหลายอัน บางคนก็บ่ทันได้อาจสามารถข้ามปีติตัวนี้ไปได้ซะด้วยซ้ำไป <coughs> ฉะนั้นการคุยกันเรื่องธรรมะ ก็เป็นการคุยสภาวะอันนั้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสื่อของมัน ในอาการนั้น ในสื่ออันนั้น เป็นแบบนี้แบบนี้ และที่จริงแล้วให้ละคือเก่าหั่นแหละ ให้ละคือเก่า อาการปีติขนลุกขนพองสยองเกล้า อาการปลื้มจิตน้ำตาไหล อาการร่างกายโยกโคลง อาการ มีแสงสว่างเกิดขึ้นมั่ง แสงสีเสียง หรือได้กลิ่นมั่ง ได้เห็นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย นี่เป็นแค่สภาวะในการเข้าไปรู้ไปเห็นซื่อๆ ที่จริงให้ถิ่มให้เบิดอยู่แล้ว เห็นก็สักแต่ว่านั่น เห็นแต่สักแต่ว่าเห็น รู้ก็สักแต่ว่ารู้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติ ที่เกิดขึ้นกับอาการของร่างกายจั่งซี้ มันก็แค่นั้นเอง มันบ่ได้มีอิหยังมากมายเด้ ที่จริงสมควรละให้เบิดนั่นแหละ เฮ็ดไป ตัวจริง ตัวที่เฮาสมควรที่ให้ความใส่ใจแท้ที่จริงในที่สุดก็คือว่าให้สังเกตความรู้สึกเจ้าของ เป็นผู้มีสติรู้ทันบ่ ในความพอใจและบ่พอใจนี่ ให้ละนันทิ ละความยินดีพอใจและความบ่พอใจสองอย่าง คำว่าละนี่เป็นแค่คำเว้า ไอ้รู้ทางในต่างหากที่ละแท้มัน ละแบบนี้ รู้ปั๊บ รู้ปั๊บ มีเกิดผล ผลมันเกิด นำพาไปสู่ภพสู่ชาติแบบใดแบบใด นี่เขารู้ มันเกิดดับพร้อมกันอยู่ภายใน ภายในของเขาพอแฮงแล้ว อันจั่งซั้น นั่นแหละจั่งว่า แม้ผู้ปฏิบัติก็อย่าไปตำหนิผู้บ่ปฏิบัติ ผู้บ่ปฏิบัติ เห็นเขาเฮ็ดไปต่างๆ นานาสารพัดสารพัน แล้วก็เอาตัวเอง เอาความคิดเห็นตัวเองขึ้นไปดูถูกดูแคลนเขาจั่งซี้ ก็ถือว่านั่นก็ยึดมั่นถือมั่นในสีลัพพตุปาทานคือเก่า ก็อัตตุปาทานก็มีคือเก่า ทิฏฐุปาทานก็มีคือเก่า กามุปาทานก็มีคือเก่า บ่แม่นว่าเฮาสิว่ากูปฏิบัติเว้ย สูบ่ปฏิบัติ ดูถูกเขา นั่นแหละความบ่รู้ นั่นแหละอวิชชาอันหนึ่ง ที่มันเข้ามาบังตาของเจ้าของว่า ถือว่าเจ้าของปฏิบัติ พวกพระก็คือกันบัดนี้ เวลาไปคุยกันให้ความแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันจั่งซี้ก็ว่า ก็ถือแต่ว่ากูมีศีลหลายกว่าว่าซั่น ไอ้ศีลหลายกว่ามันเฮ็ดได้เต็มที่คือเขาบ่ล่ะ ก็มีเด้ ศีลห้านี่ก็ยังบ่ได้ซะด้วยซ้ำไปก็มีเด้ บ่ได้แม่นแต่ว่าสิเอาไปข่มแนวนั้น แต่ที่จริงแล้วในการแสดงธรรมหรือการแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สมควรสิประนีประนอมออมชอม และทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันต่างหากล่ะ มันจั่งสิประคองกันไปเรื่อย ศาสนานี่บ่แม่นว่าของผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นของผู้ที่เขาไปรู้ไปเห็นแล้วก็ปล่อยทั้งเบิดคือเก่า <coughs> นั่นแหละ สภาวะต่างๆ ของแต่ละคนมันเกิดบ่คือกัน บางคนเขาไปอยู่ในถ้ำในผา ไปตามอยู่ภูเขาต้นไม้ ที่เขาเจ้าเดินจาริกะธุดงค์ไปเรื่อยนั่นน่ะ อาจสิเห็นหมู่เทพ เห็นเทวดา เห็นพรหม เห็นผี เห็นเปรต อสุรกาย หลายๆ อย่าง แค่เขาเจ้าเว้าประสบการณ์ ในการไปเห็นไปรู้แล้ว เกิดความรู้สึกว่าย้าน ว่ากลัว ว่าหวั่นครั่นคร้ามแบบใดแบบใด แล้วเขาเจ้าก็เว้า แล้วเขาเจ้าก็น้อมนำเข้ามาเพื่อสิละความกลัวนั่นเอง เพื่อสิละความย้าน ความย้านมาจากไสน้อนี่ ที่ไหนได้ โอ้ มันย้านตายเนาะเนี่ย เขาเจ้าก็หาวิธีตัดสักกายทิฏฐินั่นแหละ จึงมีการเว้าอันนั้นนี่มากมายในประสบการณ์หลายๆอย่างที่เขาไปรู้ไปเห็น บ่ว่าสิการไปเที่ยวในสวรรค์มั่ง เห็นนางฟ้านางสวรรค์นั่นนี่เยอะแยะ บ่ว่าสิลงไปในนรกมั่ง เห็นไปเบิด <coughs> จั่งเขาเจ้าว่านรกขุมนั่นขุมนั่นจั่งซี้ก็ว่าบ่แม่นขุมอีก ก็แล้วแต่ <coughs> ถ้าสิเว้าแดนบักใหญ่มันเป็นทะเลเพลิงซะเลยซ้ำไปนั่น ผู้เขาเจ้าฮู้จักแล้วเขาเจ้าสิบ่อยากค่อยเถียง แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากทำความเข้าใจ อยากรู้ด้วยความอ่อนน้อม เขาเจ้าก็สิแสดงให้ฟัง แล้วก็คือที่จริงก็คือแค่เว้าประสบการณ์ให้กันฟังซื่อๆ ทุกอย่างในการปฏิบัติ บ่ว่าสิเป็นกรรมฐาน 40 เป็นแค่เรื่องการฝึกสติเท่านั้นเอง เป็นแค่เรื่องการฝึกสติ ให้เป็นผู้มีสติ คือให้มันอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศล ฝึกสติให้อยู่ในกุศล กรรมฐาน 40 เรื่อยๆ 40 ไปอีก มันแค่เศษเล็บในปลายมือหนึ่งเด้ อันที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงธรรม ความรู้มากกว่านั้น ยิ่งเทียบเท่ากับขี้ดินในโลกนี่ซะด้วยซ้ำไป หรือกำไม้ในใบไม้ในกำมือของพุทธเจ้าเท่านั้นหนึ่งเด้ที่เพิ่นนำแสดงออกมา ส่วนใบไม้ในโลกนี่มันอันใดมันหลายกว่ากัน นั่นแหละ จั่งว่าทุกอย่างสำคัญที่การฝึกสติ บ่ว่าจะเป็นกรรมฐาน 40 อย่างนั่นเอง กรรมฐาน 40 อย่าง หรือ 40 กอง หรือ 40 ทัศก็ซ่าง เป็นเรื่องของการประคองหรือการฝึกสติให้มันอยู่กับเจ้าของเอง หลักใหญ่ของมันเพิ่นก็ว่าอานาปานสติอยู่แล้ว ให้มันมาอยู่ในนี่นี่เอง เอาสติมาอยู่กับโต ให้รู้เท่าทันความโกรธเกลียดเคียดแค้น ให้รู้เท่าทันตัวนี้ แล้วบ่แสดงอารมณ์ออกไป ถึงมันสิมีอารมณ์โดยภายใน แต่ว่ากายและวาจาบ่แสดงออกไป มันก็สามารถหยุดเหตุการณ์ร้ายๆได้ระดับหนึ่ง เมื่อพิจารณาเห็นโทษเข้า เห็นโทษเข้า ต่างๆนานาที่เคยยึดมั่นถือมั่น มันสิคอยเคลียร์ออกของมัน คอยเฮ็ดออกไป ออกไป นั่นแหละ กรรมฐาน 40 อย่าง เป็นเรื่องของการฝึกสติ ให้มันมี คือเอิ้นว่าเฮ็ดหา เฮ็ดหาเจ้าของ เฮ็ดหาสติ เฮ็ดหาเครื่องอยู่ เอาธรรมเป็นเครื่องอยู่ กะอันนี้แหละ กรรมฐาน 40 มั่ง เมื่อมันอยู่ได้แล้ว มันก็มีสติในการพิจารณาสภาพแห่งความเป็นจริงของคำว่าธรรม ของคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย ของคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ของทุกข์สมุทัยและนิโรธมรรค มันก็มีสติตัวนี้ <coughs> เมื่อมีการพิจารณา เอิ้นว่าจิตใจมันอยู่กับเจ้าของมากขึ้น มากขึ้นแล้ว มันก็สิน้อมเข้ามาสู่ความรู้สึกของเจ้าของ เมื่อเห็นความรู้สึกเจ้าของในความยึดมั่นถือมั่น หรือความยินดีพอใจและไม่พอใจนั่นน่ะ แล้วมันสิคอยจางคลายออกไปเอง คอยออกไปออกไป เป็นคนที่บ่เรื่องมาก นั่น สังเกตเบิ่ง คนที่เข้าถึงธรรมแล้วสิบ่เรื่องมาก ตัดเร็ว เอิ้นว่าตัดอารมณ์ ผู้ใดสิเว้าเรื่องใดมาก็ซ่าง ฮู้ปั๊บว่าผู้นี้มีแนวความคิดไปแบบนี้แบบนี้ สิทำลายหรือหวังดีนี่ ถ้าทำลายหรือนั่น หนีโลดปั๊บ บ่ไปอธิบายเหตุผลให้ผู้ใดมาเข้าใจ เพราะธรรมถ้าทุกอย่างแล้วมันนอกเหตุ ถ้านอกเหตุแล้วมันก็บ่มีผลนะ เอิ้นนอกเหตุเลยเหนือผลไปแล้ว ถ้าสิพูดถึงการปล่อยวางจริงแล้วนะ คือความรู้สึกทั้งเบิดบ่มีแล้ว มีแต่รู้เท่านั้นเอง มีแต่รู้ รู้ทันเบิดล่ะ อารมณ์นี่โกรธ อารมณ์นี่โลภ อารมณ์นี่หลงจั่งซี้ ก็คือเขาเจ้าบ่มีแล้ว มีแต่รู้ ละคละออกเบิดแล้ว บ่มีอิหยังแล้ว แล้วจั่งว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหมดนี่เน้นที่สติ เอาสติให้มาอยู่กับกายของเจ้าของเอง ให้มาอยู่กับลมหายใจมั่ง แล้วแต่สิใช้ศัพท์มัน เพราะส่วนสำคัญคือละอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจ เบิดทุกอย่าง ละความพอใจตัวเดียว ละได้เบิดทั้งโลก ภพบ่มีอีก บ่เกิดอีก ถ้าละความพอใจตัวเดียวได้ ความบ่พอใจมันสิมาจากไส ถ้าเฮาละตัวนี้แล้ว นั่นแหละ เอา พอ
สาธุ